ตาแบ่งปลูกผักอิหยังแหน่ เดี๋ยวคลิปนี้เอ็มสิพามาเบิ่งเนาะค่ะ มาชมสวนผักตาแบ่งทั้งเบิดเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกับเอ็มตาแบ่งยายรำฟาร์มอีกแล้วเนาะค่ะ เปิดคลิปมาก็เป็นบวบเหลี่ยมเลยเนาะพี่น้อง บวบเหลี่ยมหน่วยยาวๆงามๆ ทางนี้ก็สิเป็นถั่วฝักยาวเนาะค่ะ ถั่วฝักยาวนี่กำลังสิออกหน่วยพี่น้อง กำลังเริ่มให้ผลผลิตแล้วเนาะค่ะ อยู่ข้างๆทางข้างบน ฝั่งนี้สิเป็นถั่วพูเด้อค่ะ ถั่วพูกำลังงามเลย แต่ว่าบ่ทันได้ติดดอกติดผลดอก พู้นน่ะ ตาแบ่งเขามาเลาะถอนหญ้าว่าซั้น ว่าเหลือร่องหนึ่งถอนทันได้แล้ว ทางนี้ก็สิมีแตงกวาแตงล้าน คือปลูกปะปนผสมกันเลยพี่น้อง ขึ้นไปชั้นบนเทิงคูสาพู้นน่ะ ก็สิเป็นข้างบวบ ข้างถั่วฝักยาวต่างๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเอ็มสิพาไปเบิ่งแต่ละชนิด ถั่วนี่มีถั่วอิหยังแหน่ บวบนี่มีบวบแบบใดแหน่เนาะค่ะ ไป เราขึ้นไปเบิ่งข้างบนกันเลย อันนี้สิเป็นบวบ เพิ่นเอิ้นบวบหยังรึพี่น้อง หน่วยสั้นๆป้อมๆ แต่ว่าก็หวานดีเด้อค่ะ บวบหอมบ่รึจั่งใด นี่ค่ะ หน่วยสิเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็พอเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ยายรำมาเก็บเนาะ เก็บเอาไปเฮ็ดอาหาร ปลูกผสมกันเลยพี่น้อง เป็นข้างพาดใส่กัน นี่ก็สิมีทั้งบวบเหลี่ยม แล้วก็บวบที่ว่านั่นล่ะ เอ็มก็บ่แน่ใจว่าแม่นบวบหอมบ่เนาะค่ะ นี่ค่ะ หน่วยสั้นๆ บวบเหลี่ยมก็แซ่บ บวบแบบนี้ก็แซ่บคือกัน หน่วยขาวๆนี่ <laughs> บ่ชัด กล้องคือบ่ชัดหนิ เอ่อ บ้านเอ็มสิเอิ้นบักโงงิ้ว แต่ว่าภาษากลางเพิ่นสิเอิ้นบวบงูซะใดนี่ล่ะพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นแตงกวาเนาะค่ะ แตงกวาแท้ๆเลยกำลังออกหน่วยนี่ค่ะ พอเก็บแล้ว ดกดก ข้างแตงเพิ่นนี่ ต้นบ่ใหญ่ดอก ปลูกบ่หลาย ปลูกส่ำพอกินเนาะค่ะ หน่วยน้อยก็หลาย ดอกก็หลาย นี่ดกแรงแตงกวาเนี่ยค่ะ หวานกรอบพู้นน่ะ เป็นปุ่มอยู่พี่น้อง พอเก็บแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เก็บ เดี๋ยวช่วงน่าจะแม่นแลงแลงนี่ล่ะ เดี๋ยวยายรำเพิ่นจั่งสิมาเก็บเนาะค่ะ พู้นน่ะ อู้ย หน่วยดกคักพี่น้อง แตงกวาแหม แซ่บแท้เด้อนี่ ถ่ายคลิปไปนี่เอ็มก็เด็ดกัดกินเล่นไปนำเด้พี่น้อง นี่เห็นสองลูกนี่อดใจบ่ไหว เดี๋ยวลองชิมอีกก่อน แต่ว่าก็สิชิมหลังกล้องดอก ย้านพี่น้องอยากกินนำ <laughs> ก็คือเด็ดแบบนี้แล้วก็กัดกินได้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าตาแบ่งเลาบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆเนาะ นี่ค่ะ สดๆจากสวนเลย มาทางนี้เห็นลูกใหญ่ๆสีเหลือง อันนี้คือพ่อเพิ่นเอาไว้ท่าเฮ็ดพันธุ์เด้อค่ะ มันเป็นแตงหอม เฮ็ดพันธุ์เนี่ยค่ะ จ่งไว้ อันนี้แตงล้านเนาะ กะเพิ่นก็คัดเลือกหน่วยงามๆใหญ่ๆที่มันสมบูรณ์เอาไว้ท่าเฮ็ดเป็นแบบเมล็ดพันธุ์ เอาไว้ท่าปลูกต่อในรอบต่อไปจั่งซี้แหมค่ะ ถั่วนี่ก็ฟากทางนี้มันสิเป็น เอ่อ ถั่วปีพี่น้อง เนี่ยค่ะ แม่นบ่ เอ็มเอิ้นถูกบ่ ถั่วปีนั่นล่ะ พู้นน่ะ ยาวไปกำลังออกหน่วยเนาะค่ะ บางช่อก็พอเก็บแล้วล่ะ มีถั่วปี ถั่วลายเสือ บวบ คือทุกอย่างนี่คือปลูกผสมกันเลยพี่น้อง ปลูกแบบว่าปลูกพอได้กิน แบบว่าปลูกให้มันมีหลากหลายน่ะนะ เราอยากกินหยังก็ให้มี ย่างเข้าสวนมาก็เก็บได้ทุกอย่างเนาะค่ะ พู้นน่ะ ทางนี้ตอนที่เอ็มถ่ายทีแรกแรก ตอนเปิดคลิปแรกแรกเนาะค่ะ ก็สิเป็นถั่วฝักยาว ยาวคักอีหลีพี่น้อง ยาวสมชื่อคักอีหลีเด้อพู้นน่ะ มีแต่หน่วยยาวๆคักเลย ยายรำก็เก็บไปขายเป็นบางส่วนแล้วเนาะค่ะ ผลผลิตที่เราปลูกรวมๆกันแบบนี้ แต่ละอย่างมันก็บ่ บ่ได้หลายดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีให้เราได้เก็บได้กินได้ปะปนผสมกันเนาะค่ะ ได้กินหลากหลายอย่าง บ่ได้ปลูกชนิดใดชนิดหนึ่ง พู้นน่ะ ยาวสมชื่อบ่ที่เอ็มว่าถั่วฝักยาว ข้างนี้ทั้งแถวนี่นะสิเป็นถั่วฝักยาวทั้งเบิดเลยเนาะค่ะ หน่วยนี้มัน มันอวบคักแล้ว เดี๋ยวเอ็มสิเก็บไปกิน <laughs> เด็ดกินนี่ล่ะ กินอยู่ตรงนี้ล่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ย่างเข้าไปทางในมันก็ส่วนมากแล้วถั่วฝักยาวมันสิออกหน่วยอยู่ข้างๆทางข้างข้างนอกเนาะ เข้ามาทางในข้างจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยเห็นปานใด เบิ่งสองหน่วยนี้ ยาวพู้นน่ะ ค่อยๆแพนกล้องขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง ยาวคักอีหลีเดะ แล้วก็ อ่า พืชผักที่ตาแบ่งเลาปลูกทุกอย่างนี่คือเพิ่นสิคัดเมล็ดพันธุ์เองเด้อค่ะ อย่างถั่วนี่ก็มันก็สิมีเพิ่นสิเลือกฝักที่สมบูรณ์แล้วก็งามที่สุดจั่งซี้แหมพี่น้องเนี่ยค่ะ ปล่อยให้แก่อยู่คาต้น เอาไว้ท่าเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ เอาไว้ท่าปลูกในรอบต่อไปเนาะค่ะ ต้องเลือกหน่วยที่สมบูรณ์ที่สุด งามที่สุดจั่งซี้แหมค่ะ นี่ล่ะ เวลาที่ อ่า พ่อแม่พี่น้องอาจจะแบบสงสัยเนาะว่าเอาเมล็ดพันธุ์มาจากไส คือปลูกได้ดีแท้ คือตาแบ่งเลาสิคัดเมล็ดพันธุ์เองจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เลาสิเลือก บัดนี้อยู่ข้างพื้นนี่ก็บ่ได้ปล่อยพื้นที่ว่างเปล่าเดะพี่น้อง สิแม่นบักน้ำนั่นล่ะ น้ำเต้านั่นล่ะเนาะค่ะ ปลูกให้มันเลื้อยไป นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของสวนผักน้อยๆอยู่บนคูสาของตาแบ่งเนาะค่ะ ของหมู่เรานี่ล่ะ ปลูกไว้พอได้กินเหลือก็แบ่งขายเนาะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้เนาะก็พามาชมบรรยากาศว่า เออ เฮ็ดหยังน้อ เฮ็ดหยังแหน่ ปลูกหลายบ่ ก็ตามนี้เด้อจ้า